คือแพ็กเกจของเขาแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เปิดมาด้านในมาดูซิว่ามันจะกลบริมฝีปากของเราได้ไหมอะไรอย่างไรนะคะ สวยอ่ะแล้วเบลอดีมากทุกคน สวยรอดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะมีสีหนึ่งที่แบบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ มากันกับคลิปนี้นะคะ ปากซีดมาก เพราะแน่นอนค่ะเราจะมา ลอง lipstick กันนะคะทุกคนกับตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปออกใหม่จากแบรนด์ Laglace นะคะ มาเป็นสภาพแบบพัสดุแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้แกะนะคะ นี่คืออดใจมาแกะลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลิปรุ่นใหม่ของแบรนด์ Laglace นะคะ บอกเลยว่าแบรนด์ Laglace เนี่ยแน็กไม่เคยลองใช้มาก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือว่าตัวอ่าที่เป็นลิปกลอสของเขานะคะ ไม่เคยลองใช้สักอย่างนะคะ อันนี้คือครั้งแรกนะที่เราจะมาลองใช้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Laglace นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าลิปตัวใหม่ของแบรนด์ Laglace เนี่ยใช้แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ โอเคค่ะ มากันที่อย่างแรกนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่แพ็กเกจนะคะทุกคน คือแพ็กเกจของเขาแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เปิดมาด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ราคาแท่งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อครบ หก สีเนี่ยจะได้มาเป็นกล่อง box set แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เจ็ด วันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วถ้าสมมติว่าเราสั่งมาครบ หก สีแบบนี้เนี่ยได้มาเป็นกล่องแบบนี้แล้วนะคะ ยังได้ของแถมอีกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี่เลยสติกเกอร์นะคะ ของแถมจุกจิกนะ มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นลิปสครับนะคะ ให้สองซองแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ มาดูด้านในกันดีกว่า คือชอบกล่องมาก กล่องเขาน่ารักมากนะคะอ่ะเปิดมาดูด้านในนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยของเขานะคะก็จะมี สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นลิป priming นะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Laglace Priming Lip Velvet Matte นะคะ ก็จะเป็นลิปที่เหมือนไว้ใช้กลบริมฝีปากของเราก่อนเนาะ ส่วนอีกลิปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Laglace MY AESTHETIC Color Ideal Souffle Lip นะคะ ก็จะเป็นลิปที่แบบว่ามีสีสันสดใสชัดเจนนะคะ ซื้อดึม อู นี่นะคะลักษณะตัวแท่งลิปของเขาเนี่ยก็จะสูงประมาณแบบเท่านิ้วชี้แน็กเลยนะคะ ก็จะมีความแบบป้อมๆน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ ทุกคนนะอ่ามีชื่อสีบอกนะคะ เบอร์บอกข้างล่างนี้ตามนี้เลยค่ะ สีแรกนะคะ Marmalade Nude ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็คือนูดแบบนูดเลยนะคะ ออกนูดอ่าน้ำตาลส้มๆเหลืองๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสีที่เป็นเบสเนาะเหมาะกับว่าทาไว้ก่อนค่ะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อสำหรับคนที่ปากคล้ำมาดูซิว่ามันจะกลบริมฝีปากของเราได้ไหมอะไรอย่างไรนะคะ อืม ตึบ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือสีแรกนะคะ อืมก็คือลิปอันนี้เนี่ยของเขานะคะเหมือนทำมาแบบเป็นแทนพวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นที่ใช้ในการกลบริมฝีปากเพราะบางครั้งเนี่ยคอนซีลเลอร์บางทีอาจจะแห้งไปนะคะไม่ค่อยเหมาะกับการมาทาที่ปากไหมนะคะหรือว่าเออการที่เราใช้คอนซีลเลอร์แทนอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะรู้สึกแบบนิดนึงไหมคือมันไม่ได้ทำมาเพื่อทาปากของเรานะคะอันนี้เนี่ยเขาก็เลยทำออกมานะคะสำหรับใช้ในการกลบริมฝีปากก่อนนะคะก็คือ นูดเลยนูดเหลืองแบบนูดแบบน้ำตาลนูดส้มอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยพอทำมาแล้วปุ๊บ ป่วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เอามาทาแบบทีเดียวแล้วรอดคือมันเป็นลิปที่เอามาทาไว้กลบริมฝีปากของเราก่อนนะคะอันนี้ต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ของเขาก่อนเนาะว่าเดี๋ยวนะจะทาผสมกับตัวอื่นให้ดูเนาะเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะคะข้ามไปก่อนมาต่อกันที่สีที่สองนะคะก็ชื่อสีว่า Pink Sand Nude นะคะจะเป็นโทนสีนูดชมพูนะคะ อ่า หุยสีน่ารัก โอ้ my god แล้วดูความฟูความนุ่มนะคะของเนื้อของเขา นี่นะคะ นี่นะคะสำหรับเบอร์ศูนย์สองก็จะ ชมพูเลยนะคะทุกคนแบบหวานๆใสๆเออแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ได้นูดมากเท่ากับสีเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งคือนูดเลยนูดแบบนูดโอเคค่ะทีนี้นะคะเราก็มากันที่อีกรุ่นหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเล่นว่า Assay Lip นะคะก็จะเป็นลิป matte นะคะที่เนื้อมีความบางเบาสบายปากนะคะนุ่มฟูแบบซูเฟล่นะคะมาดูที่สีแรกก่อนเลยนะคะชื่อสีว่า Dynasty ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนคือ สีสวยมากมีความแบบว่าชมพูก่ำๆแดงๆนิดนึงนะคะตุ่นๆเนาะคือสวยอ่ะ แล้วเบลอดีมากทุกคน นี่นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่ง สีนี้ คำนิยามสีนี้คืออะไรคะกันตายไม่มีทางตายอมตะค่ะสีนี้ผู้หญิงผิวเข้มทาแล้วรอดทาแล้วสวยนะคะแบบ พอดีมาก ต่อมาค่ะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะชื่อสีว่า Bad Brick ค่ะ ชึบโอ้ย ส้มอิฐมาแล้วจ้าทุกคนพอเป็น blend นัวๆแล้วก็คือนี่เลยจ้ะ อันนี้นะคะน่าจะเหมาะเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบโทนสีแบบเนี่ยส้มอิฐนะคะเป็นสีแบบที่ ombre แล้วจะสวยมากสายเกาหลีอะไรแบบนี้เนาะ อืมสีนี้แบบทาแล้วนะคะรู้สึกว่าผิวของเราดูผ่องดีเนาะดูแบบหน้าขับขึ้นมานะคะทุกคนคือสีปากมันชัดนะคะแล้วหน้ามันก็เลยดูแบบไบรท์อะไรเงี้ย สวยอีกแล้ว สีต่อมานะคะเป็นเบอร์ศูนย์สามนะจ๊ะชื่อสีว่า Closer อุ้ย <laughs> เกลียดมากเลยทำไม เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อ่า ไหนดูสีสิจ้าโอ้ เป็นแดงน้ำตาลตุ่นๆนะคะกำกับนะคะ อ่าก็จะมีความแบบเข้มขึ้นมาเนาะ นี่นะคะทุกคน อ่ะสำหรับเบอร์ศูนย์สามนะคะก็จะได้ feel ประมาณนี้เลยนะคะจะเป็นแดงที่มีความเข้มขึ้นมานะคะกำกับน้ำตาลนิดนึงนะคะให้ feel แบบว่าอ่ะน่าค้นหาเนาะเซ็กซี่เบาๆอะไรแบบนี้นะคะใครที่ชอบโทนสีเข้มๆนะคะจะทาเดียวๆก็ได้นะหรือว่าชอบแบบผสมชอบทาสีเข้มด้านในปากก็คือเบอร์ศูนย์สาม โจทย์ค่ะ แล้วมากันกับสีสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะชื่อสีว่ากิมมิคค่ะ นี่นะคะเบอร์ศูนย์สี่ก็จะมีความแบบ แดงก่ำนะคะแดงไวน์นะคะเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นแดงที่ออกน้ำตาลใช่ไหมแต่ว่าเบอร์ศูนย์สี่เนี่ยจะแดงมีความอมม่วงนิดนึงนะคะไปในทางแบบว่าสีไวน์อะเนาะทุกคนนี่นะคะ รู้ไหมพอทาสีนี้แล้วเนี่ยนึกถึงเพลงอะไรเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะคะ ใช่เลยองค์แม่ลงเลยสีเนี้ยสำหรับเบอร์ศูนย์สี่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะมีความแดงก่ำแบบเข้มเลยนะคะทุกคนก็จะคล้ายๆกับสีเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นในทางโทนเย็นมากกว่านะคะจะออกแบบว่าแดงม่วงแดงชมพูนะคะซึ่งสีนี้เนี่ยทาแล้วก็น่ามีความขับมีความผ่องนะคะแล้วยิ่งถ้าใครที่ผิวขาวนะแล้วเจอสีประมาณนี้เนี่ย ไบรท์ไปเลยค่ะผ่องไปเลยนะคะนะอ่ะผิวเข้มก็ทาแล้วรอดนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการสวอชสีลิปด้วยกันทั้งหมดหกสีนะคะทุกคนบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะคะคือทาแล้วแบบรอดเลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสีนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันพอดีว่าลืมไปเลยลืมแบบ ลืมจริงๆทายถูกไหมว่าแน็กลืมพูดถึงอะไร นี่ไง ของแถมที่เขามีให้ไง <laughs> สำหรับใครที่แบบว่าซื้อนะคะ lipstick มากกว่าหนึ่งแท่งเนี่ยเขาก็จะมีของแถมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จ้า เป็นเอ่อแหวนนะคะแบบ น่ารักน่ารักแหละเนาะอืมตามสไตล์แล้วก็จะมีอันนี้ให้นะคะเป็นสติกเกอร์ไว้แปะอ่ะตัวแท่งลิปของเขานะคะสติกเกอร์ของเขาจะมีสามแบบด้วยกันนะคะทุกคนคือมันน่ารักมากนี่นะคะทุกคนอ่ะตัวอย่างนะคะของการติดเสร็จแล้วเรียบร้อยของแน็กนะคะเป็นไงน่ารักเนาะ เนี่ยก็เราจะได้นะคะตัวแท่งลิปที่อ่ะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะอ่าติดไม่ซ้ำจำไม่ได้แต่ละลายก็คือไม่เหมือนกันแน่นอนในแต่ละแท่งนะเอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกเนี่ยก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจก็เป็นเหมือนลิปจิ้มจุ่มทั่วไปนะที่จะเป็นแบบหลอดแท่งแบบนี้นะคะแต่ว่าแน็กอะชอบตัวหัวแปรงของเขานะคะคือหัวแปรงของเขาเนี่ยจะเป็นหัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะซึ่งไอ้ปลายแหลมๆตรงนี้เนี่ยคือมันแบบใช้ในการทาด้านในปากได้ดีมากๆเลยนะคือเล็งง่ายนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะชอบนะคะต่อมาเป็นในส่วนของสี lipstick นะคะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยก็คือสวยสวยมากนะคะรู้สึกว่าอ่ะทางแบรนด์เนี่ยคัดสี lipstick มาได้แบบดีเลยนะคะรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องออกสีเยอะก็ได้แต่เป็นสีที่ฉันเลือกมาแล้วว่า สวยรอดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะมีสีหนึ่งที่แบบอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอยู่นี่นะคะ จะเป็นตัวลิป priming นะที่เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ คือถามว่าสีสวยไหมก็สีสวย แต่ว่าด้วยคอนเซ็ปต์ของเขาที่เป็นสีแบบทากบริมฝีปากไว้ก่อนใช่ไหมนะยังรู้สึกว่าตัวตัวเนี้ยมันยังแบบสามารถที่จะนูดได้มากกว่านี้นะคะสำหรับคนที่ผู้หญิงที่ผิวขาวมากๆเนี่ยทาตัวนี้ไปมันยังจะรู้สึกแบบเออเหมือนได้สีลิปสติกสีชมพูทั่วไปที่มีความแบบว่าอะชมพูหวานๆน่ารักอะไรแบบนี้นะคะแน็กยังรู้สึกว่า อีกหน่อยนะคะอยากให้มันนูดป่วยแบบนี้เลยคืออันนี้ทาแล้วแบบสะใจมากทาแล้วแบบ <coughs> อันนี้คือแบบชอบมากๆเลยนะคะก็เป็นสีที่มันต้องมีอ่ะและมากันกับตัวเนื้อลิปสติกของเขานะคะเนื้อลิปของเขาเนี่ยเท่าที่ลองก็คือโอเคเลยนะคะเกลี่ยง่ายนะคะมีความนุ่มมีความบางเบาสบายปากนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น matte นะแต่ไหนก็ไม่รู้สึกว่าปากแห้งดู crack ดูแบบว่าตกร่องอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะทาแล้วปากดูสวยนะคะนะมาในส่วนของความติดทนนะคะลิปตัวนี้เนี่ยก็ติดทนอยู่ในระดับกลางๆนะคะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะกินข้าวมีหลุดก็ต้องมีเติมค่ะฉะนั้นลิปตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิปที่เหมาะกับการทาใน everyday นะคะพกไปเติมระหว่างวันค่ะชนะสรุปโดยรวมนะคะสำหรับลิปตัวนี้ของ Laglace ก็ต้องผ่านแล้วไหมจ้าคือแบบอย่างที่คนเห็นนะคะไปในสวอตเลยคือสีมันสวยจริงนะคะแล้วก็เนื้อดีด้วยเลยนะคะโอเคก็สำหรับการรีวิวก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะใครที่สนใจลิปตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะไปหาซื้อตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวแนจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะฉะนั้นแนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกด subscribe กดติดกระดิ่งนะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วย